สวัสดีครับชาวไบเกอร์ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ด้วยนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคนก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่กิจกรรมไลฟ์สดแบบยาวๆฉลองความสำเร็จให้กับนักแข่งนะอันนี้จะยกไปไว้ใน Facebook Fanpage นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งนิดนึงวันนี้นะฮะช่วงหนึ่งทุ่มตรงนะครับจะมี World Superbike สนามอารากอนนะครับก็จะเป็น race แรกนะนิโคโลบูริกาคว้า pole นะครับท็อปรักมาคันที่สองแล้วก็อเล็กซ์โลสครับมาคันที่สามโอ้สามคนสามค่ายเลยสนามอารากอนในสเปนก็ ช่องสปอร์ตทีวีสองครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องสปอร์ตทีวีสี่ ใครสะดวกก็หนึ่งทุ่มตรงนะครับหรือจะไปก่อนนั้นก็ได้นะมันมีรุ่นปลีกย่อยรุ่นเล็กรุ่นกลางที่จะแข่งขันกันนะฮะก็ มันคงจะเสร็จอยู่ประมาณไม่ไม่ไม่เกินสองทุ่มแน่ๆละเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักสองทุ่มหรือว่านิดๆหน่อยๆบวกลบนะครับก็ไปเจอกับกิจกรรมไลฟ์สดคุยกันหลังแข่งทั้ง MotoGP ทั้ง World Superbike กันได้ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ส่วนในช่อง YouTube ที่นี่นะครับพรุ่งนี้จะเป็นกิจกรรมไลฟ์สดคุยกันหลังเกมเหมือนกันเกมในพรุ่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับใน MotoGP เขาจะ warm up เนี่ย เจ็ดโมงสี่สิบฮะสิบนาทีของการ warm up นะครับแล้วก็หลังจากนั้น โมโต ทรี จะลงสนามเก้าโมงตรงฮะรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นกลาง โมโต ทู จะลงสนาม สิบโมงสิบห้า จากนั้นเที่ยงตรงนะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น MotoGP จะลงแข่งขันกันนะครับสปอร์ตทีวีสองแล้วก็ ที เอ็น ที Sport สอง รับหน้าที่ตรงนั้นสะดวกช่องทางไหนก็แวะกันไปได้แล้วก็ พักกินข้าวกินอะไรซะก่อนนะฮะหลังจากเที่ยงคงไม่เกินบ่ายโมงเสร็จนะครับก็กินข้าวกินอะไรสัก เอาสักบ่ายสองก็ได้นะฮะบ่ายสองกำลังดีนะครับใครที่ว่างที่สะดวกก็มาคุยกันเดี๋ยวผมก็อาจจะมีการดื่มกันอะไรด้วยนะฮะไม่ได้ชนแก้วออนไลน์กับเพื่อนๆเนี่ยนานผมเองก็แทบจะไม่ค่อยได้ดื่มสักเท่าไหร่ด้วยเนาะก็ถือโอกาสในตรงนี้จะมาฉลองความสำเร็จให้กับใครก็ไม่รู้บนโพเดียมอ่านะครับแล้วก็ทุกคนที่มีแต้มมีคะแนนกันไปอ่ะนัดแนะกันไว้ก่อนนะครับทั้งคืนนี้ประมาณสัก สองทุ่มนะครับที่ Facebook แล้วก็พรุ่งนี้ประมาณสักบ่ายสองที่ YouTube กันครับเอาละเกริ่นมาสนานแสดงความยินดีกับฟรานเชสโกบัญญายานะครับผู้ชนะ sprint Race ในวันนี้ ต้องรอเนิ่นนานมากเลยนะฮะนี่มันสนามที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสนามที่สิบหก กว่าที่ ชัยชนะครั้งแรกของ Pecco จะมาถึงนะครับนี่คือชัยชนะ sprint Race ครั้งแรกในฤดูกาลนะ ยาวนานมากครับทั้งที่ Pecco ก็ถือว่าใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย sprint ก็เก็บได้ไม่น้อยเหมือนกันนะจะบอกให้นะครับแต่ มาเจอรัศมีของ Marc Marquez เข้าไปนะครับก็เลยทำให้ กว่าจะนะครับประสบความสำเร็จแต่อ้าวไม่เป็นไรนะครับ จะชนะช้าชนะเร็วยังไงก็คือชนะนะครับก็ยินดีกับ Pecco ด้วยออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาทำอะไรเขาได้นะครับการออกสตาร์ททำได้อย่างไร้ข้อผิดพลาดแล้วก็ออกนำยาว นะฮะมาก็อาจจะขึ้นมาได้นิดนึงนะครับในช่วงท้ายๆประมาณส่วนต่างก็เกือบเกือบสองวิ นะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่ารอบมันหมดเสียก่อนก็เลยคว้าชัยไปได้นะฮะแล้วก็แสดงความยินดีกับอันดับที่สอง Marc Marquez นะครับแม้ว่าจะต้องต่อสู้ต้องอะไรกับนักแข่งบางคนนะฮะ แต่ก็แน่นอนนะครับว่ามาร์คก็ยังคงเป็นฝันร้ายของนักแข่งหลายๆคนอยู่นะฮะที่จะสกัด จอห์นเมียในการที่จะลุ้นโพเดียมหรือแม้กระทั่งเปโดร อคอสตาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็เลยทำให้วันนี้ Ducati วันทู คงปิดซอยฉลองไม่ได้ฮะเพราะว่าภารกิจยังมีพรุ่งนี้กันอยู่ <laughs> แต่ไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ มีโพเดียมนะครับคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะก็อาจจะนะครับอาจจะ มีการปิดซอยเออเลี้ยงซอยจู้กัน <laughs> ผมก็ว่าไปนู่นนะเห็นภาษากายของทีมบอสนะครับโอ้สะใจกันมากเลยโดยเฉพาะลุงเดนะครับดาวิเด พาดอสซี่เนี่ยนะ สะใจนะครับก็ก็รอ moment นี้มาเนิ่นนานนะจีจี้หรือแม้กระทั่งพอฝ่าย การกีฬาอย่างนี้นะครับ คุณ เปาโลอ่าคุณไม่ใช่เปาโลสินะครับเอ๊ะผมจำชื่อแกไม่ได้นะฮะ เมาเมาริเออร์อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับขออภัยนะ ยิ้มแก้มปลีเลยก็ถือว่า ให้ Pecco นะครับได้ปลดล็อกความรู้สึกดีๆหน่อยหลังจากที่มันเหนื่อยมันล้าทางจิตใจมันเนิ่นนานนะครับอ่าแล้วก็แสดงความยินดีกับโพเดียมอันดับที่สามเปโดร อคอสตานะฮะ แม้ว่าจะต้าน Marc Marquez ไม่อยู่นะครับแล้วก็เกือบจะต้านจวนเมียไม่ได้เหมือนกันนะแต่ ก็นะครับเรียกว่าอาศัยความร้อนแรงในช่วงแรกๆนะฮะ สามารถที่จะเรียกว่าสร้างความได้เปรียบแล้วก็ ลุ้นโพเดียมนะครับไม่หล่นไม่ตกกันไปแม้ว่าจะโดนมาร์คแซงกันไป ก็ถือว่า เค ที เอ็ม ในที่นี่เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ดีงามเท่าไหร่นักหรอกถ้าถ้าตัดเขาออกไปนะ เราก็กังวลนะฮะไม่มีปัญหากันมาตั้งแต่สนามที่แล้วใช่ไหมพอมาที่นี่ก็ถือว่าเป็นคะแนนปลอบใจที่ดีเปโดเนี่ยเพิ่งจะไปปวดใจกับปัญหาโซ่ใช่ไหมฮะอ่าโซ่มันอยู่ๆมันก็ขาดก็หลุดไปในช่วงการแข่งขันในมิซาโน่นะฮะในสนามก่อนหน้านู้นนะครับ แล้วก็อันดับที่สี่นะครับจอห์นเมียโอ้น่าเสียดายนะตกโพเดียมนะตกโพเดียม เจอ อ่าทั้งมาร์กนะครับเจอทั้งเปโดนะครับไล่เก็บกันไป แต่ตอนแรกเราก็คิดว่าจะยืนระยะได้ไหมจะพลาดอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะแต่ก็โอเคนะครับแฟนๆเนี่ยก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ละจริงๆก็ต้องปรบมือให้ตั้งแต่ การคว้า grid start คันที่สองนี่คือ grid start ที่ดีที่สุดนะครับตั้งแต่อยู่ Honda มาแล้วก็ตั้งแต่อยู่ในวงการ MotoGP มาด้วยนะครับรู้สึกว่าต้องย้อนไปตั้งแต่ขับ Suzuki อยู่นู่นนะฮะที่ที่ มีการออกสตาร์ทแถวหน้า เนิ่นนานมากนะครับแล้วก็ อาจจะขาดทุนไปนะฮะสองแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าเมียก็ยังคงออกสตาร์ทในแถวหน้ากริดที่สองอยู่สำหรับการแข่งขันแบบยาวๆพรุ่งนี้นะครับแล้วก็อันดับที่ห้านะครับก็เป็นมอร์บิเดลี่นะฮะ ฟังโกมอร์บิเดลี่นะครับ Ducati วี อาร์ สี่สิบหก รอบนี้ก็ทำได้ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมเขาแข่งขันกันสูสีมากครับ วี อาร์ สี่สิบหก แล้วก็แสดงความยินดีกับอันดับที่หกฟาบิโอ ควาตาโรนะครับ ยามาฮ่าส่งสัญญาณว่าไม่ค่อยดีงามเท่าไหร่ก็มีแต่เพียงเขานะครับที่สามารถจะลุ้นกริดสตาร์ทที่ดีๆได้แล้วก็ประคับประคองแบบ เต็มที่จริงๆสุดๆนะครับคันที่หกได้ก็ยอดเยี่ยมกันไปนะครับนี่คือ home race ของค่ายด้วยนะของยามาฮ่าด้วยเนาะ แล้วก็อันดับที่เจ็ดนี่คือ home race ของ Honda เจ้าของสนามด้วยนะครับลูก้ามารินีไม่ธรรมดานะครับแม้ว่า จะไม่สามารถไล่แซงควาตาโร่ได้นะฮะแต่ก็ไม่มีใครมาแย่งเอาอันดับที่เจ็ดของเขาไปได้เหมือนกันนะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ อันดับที่แปดราอูล เฟรนเดสโอ้กลับมานะฮะเออกลับมาได้นะฮะ ก็ถือว่าอยู่เหนือเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งหนึ่ง อันดับที่ที่เก้านะครับคันสุดท้ายที่มีแต้มก็คือไอโอกุระเจ้าถิ่น ตอนแรกก็นึกว่าจะเสร็จอเล็กซ์มาเกสแล้วนะฮะมาเกสก็ไปติดอยู่กับลาอูตั้งนานนะฮะอ่าสุดท้ายก็ยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่พอจะผูมา เลยกลายเป็นโอเคนะฮะเก้าคนที่มีแต้มอเล็กซ์มาเกสก็ ไม่มีแต้มนะครับอันดับที่สิบกันไป มีเหตุนะครับในช่วงแรกของการแข่งขันนะโอ้แบบ ทำให้ แทนที่ว่ามันจะมีคนที่แบบต่อสู้กันได้สนุกกว่านี้น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับโค้งแรกเนี่ยเก็บไปตั้งหลายคนแต่ที่บาดเจ็บเนี่ยมีอยู่สองคนฮะ ก็คือมาตินนะฮะไป เข้าลึกไปหน่อย แล้วก็มาแบบเกิน limit ทุกคนลองนึกเหตุการณ์ตอนที่ฟาบิโอ ควาตาโรนะครับที่อยู่ๆพุ่งมาแล้วก็เบียดปาดหน้าคนนั้นคนนี้ไปเนี่ยแล้วก็ไปเบียดเอาเอเนียบาซินี่ไปเนี่ย นั่นแหละครับกรณีแบบนั้นเนี่ยแต่ของควาตาโรเนี่ยมันมันไม่ได้ชนไม่ได้อะไรกันแบบแรงแบบนี้ไง ก็เลยเอ่อ เรียกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับกับการปะทะกันแต่คราวนี้ของมาตินเนี่ยนะฮะเขา เอ่อไป เบรกแล้วก็ไม่อยู่นะฮะมันคือมันเข้ามาเกิน limit จริงๆในโค้งแรกเนาะแล้วก็ไปใส่เอาซะกับมาตินไปพุ่งเข้าชนเบเชกี้นะครับ แล้วก็ทำให้เบเชกี้เนี่ย หัวเข่าด้านขวาขาด้านขวาเนี่ยฮะขาทั้งแถบเนี่ยเพราะว่ามาตินเนี่ยไปไปชนจากจากจากด้านในใช่ไหมอันนี้นี่คือมาตินนะนี่คือเบเชกี้ พุ่งสไลด์จะเข้าโค้งอ่ะเปิดไม่อยู่ก็ต้มเลยนะฮะประมาณนั้น ก็บอกว่าเบเชกี้เนี่ยได้นะครับลงได้อยู่ แต่ก็หวังนะครับว่าจะไม่มีผลกระทบที่แรงเกินไปเข้าใจว่ามันเจ็บนั่นแหละคงคงต้องพึ่งยาแก้ปวดระดับหนึ่งเหมือนกันเบสเนี่ยนะแต่มาตินลงไม่ได้ครับมาตินนั้น หายหายปลาร้าด้านขวา หัก แตกหัก โอ้นะฮะการแข่งขันในสนามต่อไปที่ ลอมบอกเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ย ต่อเนื่องกันเลยนะมันมันจะไหวจะทันหรือเปล่าล่ะ นะครับน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับผลกระทบหลายคนนะไม่ใช่ว่าคู่ของอาพิเลียเนี่ย เจ็บออกจากการแข่งขันอย่างเดียวนะครับยังดัน โยฮันซาโก้ด้วยอเล็กรินส์ด้วยแล้วก็แจ็คมิลเลอร์ด้วย นะฮะ แล้วทั้งสามคนเนี่ยก็มาล้มในเวลาต่อมาแล้วก็รถมีปัญหาในเวลาต่อมา ผมไม่มั่นใจนะครับว่า เป็นเพราะว่าได้รับผลกระทบความเสียหายตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่ไม่ชัวร์นะครับแต่ซาโก้เนี่ยก็อยู่ๆก็เร่งไม่ขึ้นนะครับก็ออกไป แล้วก็แจ็คมิลเลอร์ก็มา มาล้มในช่วงท้ายๆแล้วก็รินส์ก็แม้จะอยู่ในเกมนะครับแต่ก็ทำความเร็วทำอะไรไม่ได้เลยประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็คนคนที่ อีกคนหนึ่งที่ที่ที่ล้มอ่าไม่ใช่ล้มรถมีปัญหานะครับก็คือเอเนียบาสตินี โอ้นะครับ เค ที เอ็ม เนี่ยอย่างวันก่อนเนี่ย รอบซ้อมเนี่ยรถก็มีปัญหาของเปโดรนะฮะเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ไม่ใช่รอบซ้อมรอบ qualify เนี่ยเมื่อวานเนี่ย ไวฮันดีไวส์มีปัญหาแต่ของเอเนียไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับก็เซ็งๆกันเลยออกไป วินยาเลสก็ไม่ค่อยดีงามสักเท่าไหร่ นะสถานการณ์ของ เค ที เอ็ม รู้สึกว่าเปโดรมากอบกู้ได้ในในโพเดียมก็ถือว่าสุดๆแล้วนะ แต่ในของอาพิเลียนี่น่าน่าเสียดายนะฮะคือรถอาพิเลียผมว่าต่อสู้ได้นะ นะครับต่อสู้ได้มีมีศักยภาพครับเห็นไหมวัดจากไอวัดจากราอูเนี่ยแต่กลายเป็นว่า เบสก็มาโดนตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเรื่องของร่างกายเรื่องของอะไรเนี่ยไอ้ขาขวาเข่าขวาเนี่ย เห็นได้ว่าเจ็บหนักอยู่แต่แต่จะลงเนี่ยมัน มันจะกัดฟันได้ขนาดไหนกับการแข่งขันแบบยาวๆนะครับก็ต้องส่งกำลังใจกันไปให้นะฮะน้องก้องสมเกียรติจันทราของเรานะครับเข้าคันรองรองบวยนะครับรองรองอาเร็กรินส์ อ่าใช่ใช่รองอาเร็กรินส์ครับก็ตามหลังอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดวิ เยอะอยู่เหมือนกันนะเยอะอยู่ฮะถือว่าเยอะแต่ไม่ใช่ว่า จะมีแค่กล้องคนเดียวนะครับที่ตามอยู่คนเดียวคือกล้องกับอีกสองคนที่อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันเลยนะฮะเวลามันก็เบียดกันมาละโอลิเวล่านะครับอ่า โอลิเวล่ากับใครกับ เอ่อ เอ๊ผมผมจำอยู่อ่าวินยาเลสอ่านะฮะวินยาเลสกับโอลิเวล่าเนี่ยก็เวลาใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน กับกล้องเนี่ยสามคนเนี่ยนะฮะก็ถือว่าห่างหัวแถวอยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดวิอันนี้นะครับแบบ ก็ถือว่าไกลอยู่ห่างอยู่นี่นี่แค่ sprint นะนี่แค่ sprint หวังว่าพรุ่งนี้คงคงจะมีมีโอกาสที่จะมีลุ้นดังที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่าสนามนี้มีโอกาสนะครับที่จะเกิดอุบัติเหตุแต่ไม่ได้ว่าเป็นการแช่งนักแข่งคนใดทั้งนั้นนะฮะ ก็คือ มันเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะคือ การที่หลอกล่อให้เราเบรกนะครับให้เราเร่งเนี่ย stop and go ในลักษณะของการพุ่งไปแล้วก็จะต้องเบรกเปิดแล้วก็พุ่งเบรกพุ่งเบรกเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับในช่วงแรกที่ ระบบต่างๆยังไม่ค่อยโอเคโดยยางเลยเพราะยางเนี่ยยัง ยังไม่ได้อุ่นได้อะไรนะครับการยึดเกาะจะไม่ค่อยโอเคนักอะไรอย่างนี้ไงนะฮะเรื่องของยางก็อุณหภูมิมันก็ไม่สูงนักนะครับเมื่อเทียบกับช่วงซ้อมช่วงไรเนาะก็พอที่จะไหวกับ medium soft นะแต่พรุ่งนี้ จะยังไงล่ะยาวๆนะจะบอกให้นะครับการแข่งขันแบบยาวๆเนี่ย ก็คงจะอาจจะเป็น medium medium หรืออาจจะมี hard เพราะว่านักแข่งหลายคนเอา hard นะครับไปไปลงเก็บข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ดังนั้นช่วง warm up นะฮะสัก เจ็ดโมงสี่สิบ ตามเวลาในบ้านเราเนี่ยนะครับก็มีเวลาก็ลองไปดูนะฮะอาจจะ มี ความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ setting ยางถ้าใครไม่สะดวกก็ผมรับหน้าที่อาสานะฮะติดตามกันใน Facebook ได้นะครับก็จะเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาคุยมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอย่างที่บอกไปนะทวนนะฮะเก้าโมงนี่เป็น โมโตทรี อ่า โมโตทรี นะครับแล้วก็ อ่า ไปนะคว้าโพนะฮะ อ่ารูเอด้าหรือเปล่า หรือว่าโจเคลโซนะฮะ อ๋อน่าจะเป็นรูเอด้าหรือเปล่าฮะ อ่าแล้วก็ อ่ารุ่น โมโตทูเนี่ยคนที่คว้าโพก็เป็นกอนซาเลสนะฮะโมเดลกอนซาเลสครับ ก็เก้าโมงรุ่นโมโตทรีนะครับสิบโมง สิบโมงสิบห้าโมโตทูแล้วก็เที่ยงตรงในโมโตจีพี แล้วเราก็จะจัดกิจกรรมไลฟ์สดกันนะครับหลังจากประมาณสักบ่ายสองกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะพยายามจัดให้ลากยาวไม่รู้จะทำได้ไหม นะครับเดี๋ยวอาจจะมีการดื่มกันกินกันฉลองกันอะไรกันเนี่ยเตรียมตัวไว้นะครับใครเป็นขาดื่มขา เมาทั้งหลายเนี่ยนะฮะมาดวลกันกับผมแบบออนไลน์ได้ แล้วก็จะพยายามลากให้มันพอดีเป๊ะๆไปกับ สี่โมงหรือว่า สิบหกนาฬิกาเนี่ยจะเป็น รอบ Superpole นะฮะ Superpole Race ของ World Superbike นะครับกลายเป็นว่า ว่างจาก ดูไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยฮะล้างหน้าล้างตานะครับเข้าห้องน้ำสักหน่อยนึงพักนะครับพักสายตานิดนึงแล้วก็ มาดู World Superbike กันต่ออ่านะครับหลังจากนั้นก็ ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับก็จะเป็น World Superbike ในรอบ race ที่สอง นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมคุยกันยาวๆอีกรอบหนึ่งโอ้นะฮะเอาละคุยกันแน่นๆคุยกันรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับในสุดสัปดาห์ของการแข่งขันกันในแบบนี้นะครับยินดีกับ Pecco ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ปลดล็อกตัวเองให้ได้นะครับขอให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับในวันอาทิตย์ส่วนเรื่องราวของมาร์คเรื่องราวของการลุ้นแชมป์โลกอะไรของเขาก็ไม่คุยเยอะนะครับเก็บไว้ใน Facebook กันดีกว่าเดี๋ยวก็เจอกันสวัสดีครับ